โอ้ย เปิดแล้วนะเป็นยัง เปิดให้ผู้ใด
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดกันสุคู่สู่คนว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องไว้เนาะ โดยในสำหรับวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเก้าตอนเที่ยงเที่ยงพ่อแม่พี่น้อง
เป็นยัง
ก็ทางบ่าวเก้าสิพาพี่พาน้องมากินแกงหน่อไม้มานี่พี่น้องตอนนี้ก็สีมือทางพ่อเฒ่าบ่าวเก้าเองแกงพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เอาโอ้ยมือกูเท่าบัด
ตอนนี้ก็ได้ป้าดโตเพิ่นกำลังแกงกระลุกกุ๊กกัวกันอยู่ตอนนี้พี่น้อย
เอาเต็มถ้วยเอาพักไหมของเรา
ดังไฟคนอุบคนอ้าวกันอยู่ตอนนี้กับพี่น้อยเนาะตอนนี้ก็ได้
เต็มถ้วยเลยเขาไปกิน
อ่า เมนูแกงหน่อไม้มันนี่พี่น้อย ใส่เห็ดอ่าอ่าใส่เห็ดเพาะพี่น้อยเนาะก็ใส่เห็ดอ่าหลายๆอย่างแหละพี่น้อย เรื่องเห็ดหูเนาะหูหนูพี่น้อยโอ้ยไปตาแซ่บหลายพี่น้อย อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องคงสิบ่หลายยายห้างเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเวลากันพ่อแม่พี่น้องเนาะไปทักทายสบายดีทางสาวรุ่นกันเลยพี่น้องไปกันเลย โอ้เพิ่นกำลังแกงอยู่ได้ตอนนี้กับพี่น้อย
เอาหน่อยแท้เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ผักกะลายลงยาย่างมันนี่กับพี่น้อยแซ่บๆกันเลยมันนี่พี่น้อง อืม เอาสบายดีสาวรุ่น
สวัสดี
โดย โอ้ตัวพี่น้อย แซ่บๆมันก็ลดมันนี่นะพ่อ ใส่ผักคะหรือว่าใส่ผักสะอมนั่นแหละพี่น้อย
โอม
โอ้ มีเห็ดหูหนูพี่น้อยเนาะตอนนี้ก็ได้
ดูหนู
คัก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 พี่น้อย
อืมผักคาชุบก็จะโป้งบัดนี้
ผักตอนนี้กำลังเตรียมใส่กระโตกกันอยู่ตอนนี้กับพี่น้อย
แล้วก็ถ้วยนะ
นี่ ใส่ผักแว่นพี่น้อย มีผักแว่นกับแล้วก็มีผักหวานพร้อมมันนี่พี่น้อยเนาะ เดี๋ยวผักหวานยังทะละล่างอยู่ได้ผักหวานก็ได้
หวานบ่มาสิล่าง
มากินข้าวกับอ่าพร้อมน้องชายเลยพี่นี่พี่น้อย อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้อยเดี๋ยวรอตอนกินพอแล้วเดี๋ยวก็จะเปิดกล้องให้เบิ่งอีกทีหนึ่งพี่น้อยอ่ะบัตรนี้กับพอดีตักละบัตรนี้กับพี่น้อย
ตักถ้วยเดียวก็พอแล้ว
โอ้ผักกระลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อย
กินเลย
มาแซ่บๆกันมันนี่กับพี่น้อย
กินลูกกิน
บัดเข้าเขามันนอนใช่ไหม
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
อ่า
เสียนอยู่มาซาลื่นเบิ่งกล้องดู
นั่งลงลูกนั่งลง สบายดีนี่มั้ยครับ เห็นบ่ เห็นเบิด
อ้าว
เห็นบ่บ่ไหม สบายดีนี่
มากินกับน้องชายมันนี่ครับพี่น้อยอยู่ในเฮือนพี่น้อย
สบายดีนี่ไหมนางลิน
อยู่เฮือนไม่เท่าอ่ะสบายดีพี่น้องนะ
สบายดีแน่สบายดีนะไหม
สบายดี
หมูหำกับตัวเดียวหมูหำกะ
เลย กาน้องชายกับผู้นี้เพิ่นกาอนาคตของเพิ่นอยากเฮ็ดอ่า YouTube พี่น้อย อ่าเพิ่นมัก YouTube เพิ่นจะเฮ็ด YouTube เพิ่นน่ะพี่น้อยเนาะ เดี๋ยวก็เพิ่นสิเฮ็ดอยู่เพิ่นน่ะพี่น้อย
กูกำลังกินเปรี้ยวพอ ไปดีนะแม่
สบายดี
เอาคาขึ้นคานึงได้พอกัน
เลย ว่าว่าเรานั่งกินอย่างนั้นนะพี่น้อง
เพิ่นก็อยากพักข้าวเนาะกินน้ำเมียให้เรากินเปรี้ยวก่อน
โอ้ แกงมาม่าก็มีพริกมาแก้มพร้อมพี่น้อง เราสู่ไว้แล้ว อันนี้ก็มีผักแว่แล้วก็ผักอันนี้พี่น้อง ผักเอ่อ
จมูก
หวาน ตัวมือ
หวานพี่น้อง
อันนี้พักจมูกอันนี้
แต่เขากินมากกับตัวมือ ต้องเอาแค่นั้นอยู่นี่
หวานตุกมุกเขาคือ
แจ้งอยู่บ่แม่
แจ้งมันเนาะ
มาสมาแซ่บกันพี่น้องเลย
เพิ่นนั่งกินผู้เดียวพี่น้องทางแม่
มาบวง
ม่อนมาไหมม่อน
มาแม่มาแม่
มาแม่มอน
ไปน้ำ
มามันมาแม่
มามามา
มากินน้ำคูนี่นะ
อืม
เอาขึ้นแม่พักจะอมที่เจ้า
คัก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 
เอาขึ้นเลย มากี่กระตุก
เผ็ด
เอาลงอืม
ประหยัด
ล้างคักแล้วบ่พักคานี่
ผักแล้ว ผักค่ะผักแว่นนี่
เออพักแว่นนี่
เอาข้าดูครับไปได้
ผักแล้ว
มากินน้ำข่อยพี่จ้อง
อืม
นะมาทำลาได้จ้ะ
อืมยังอยากคมอยู่ จะบอกว่าแกงสะลึนสะดนสะลุน
กินบ่นะ
ฮ้อนบุเดี๋ยวเขากินฮ้อน
คนมา
โต
ลูกหลามาได้ไม่กินข้าวนะ ลูกละ
อืม มีน้ำนะเนี่ย
นี่ก็ไปหาหน่อไม้ หาเห็ดเนาะบอกก็
แมน
ใส่เห็ดเพาะกูบ่เห็นต้น
ฟรีมากพอดีเที่ยงพี่น้อง
บ่ได้แกงใช่
โอ้ย
เอ้า ให้พ่อไปแกงให้บาทเลย
ตัว
เพราะว่า
ทั้งแม่เพิ่นว่า เพิ่นสิว่าแกง
ไปแกงต่างหากไปแกงกินแรง
เพิ่นอยากแกงแต่เห็ดล้วนๆ
อืม
พอไปหาเห็ดพ่อติบ่เห็นต้นเห็ดพ่อติ
แมน
บ่อยากพ่อประเด็กก็ได้ละ อยากพ่อประเด็ก
อืมครับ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 ตอนเที่ยงพี่น้อง
แทบมันยืด หลายคน
ยี่ก็มุยมุยอยู่
กินน้องเทก็กินแล้ว
สบายดีแล้วบ่บักหลาน
สบายไปลุงลูก
สบายดีปะลุงไหม
สวัสดีป้าลุง
โดย ใช่แล้วพี่น้อง เบิ้ง
โยมาเอาหมูแล้วมึงกินข้าว
ฮะเบิ้งอืม
มาไพ่
อืม น่าจะตกฮะ
มาเลยลูกหลานใหญ่นะ
ถือเกิดมาแล้ว
มา แซ่บๆไปทางบน
บ่อยากซุกผักคานเนาะ
เลือกทุกคนได้
คือของฮะ
ยามนี่แหละมัน
ที่เขาจัดเลยพี่น้อง
มันอย่างหยาบเลยเนาะ
แม่น
ไปไป
มันเอ้ยไหลลงในเด้อไก่ทำ
อ๋อผักแวนอ่อนเนี่ยเนาะผักอันนี้ ผักอันหวานเนี่ย เยอะครับ อืม
แซ่บคักอีหลีนี่
ผักต้มนี่เคยกินตั้งแต่อยู่บ้านเก่าคน
สมมติมันจะตบ
อืมผักสมุนนี่
ครับบอก
อืม
บางคนก็คิ้ว
อืม มันบ่เคี้ยวเลย
ได้บ่มักแล้วเนี่ยอยู่
บอก
แต่สำหรับไปห้องแซ่บ
เคยเอาอยู่ มาอันตะแตน ผมข้อตะแตนคนมาข้อแล้วเดี๋ยว
แกงทำไมไปได้ไปบ้านนั้นเนาะ
บ่อึดดอกยาม
นี่แกงเฮ็ดใส่หูหนูเฮ็ดหูหนูพร้อมพี่น้องนะ
แต่ข้าวมันบวมน้ำ
ใส่ผักบวบนั่นแหละพี่น้องเต็มถ้วยโจโก้เลยมันนี่พี่น้อง
มาติ้วกับหมักแว่น
เอา กี่หลายคนแซ่บ
เย็นก็ ตอนน้ำมันเย็นก็ โอ้ ไก่มาคัน
อืม
ต้มเปื่อยๆสดว่ะเห็นปะ ไปกันเลย
อืม
อืม เอาอย่างเงี้ยมาใกล้บัด
หมอทันดอก
ไม่ยังก็นี่
ไม่บง
ไม่บงพุ่นนะ
นี่เป็นไม่บงบ่ได้
โอ้
ได้ได้ได้
เอาเนาะ
ได้
ฝนตกไหมออกไป
ได้น้ำมันไป
ทั้งฝนตกทั้งเฮ็ด
มันไม่ตกราคาเลยเนาะออกแล้วเนาะ
ตกลง
แม่น
ห้าพันกิบ
เขาไม่ขายจนเช้าเลย
ไก่ก็ลายอยู่ได้เพื่อนไม่ถามว่าก้าวนี่กับพี่น้องอุ่นๆอยู่
แล้วไก่คนอื่น
ลายอยู่ไก่เพิ่น
ไปคนเงินใกล้ ไปตัวเองโบราณไป
มึงดู ผักแว่นนี่ พี่น้องจะอยู่พังไทยจากสีห้องพักอย่างเนาะนี่ก็ได้
แวนมีการ
ห้องคือกันเนาะ
หรือบางทีเพิ่นห้องพักว่านให้ได้ชนะ
ปลาแดกบุอยากพ่อปลาแดก เนาะ ปลาแดกบุเข้มขึ้นมานั่น
ทางพ่อเป็นคนชิม บอกเพิ่นไม่บอกทำบอกพอดีครับเพิ่น
อืมอยากก็ได้เนาะ
แล้วแล้วโตจะได้กิน มันก็นัวบ่ท้องนะโตแต่บ่พ่อปลาแดกกิน
ทำนี่พอดี ทำนี่บ่มักเค็ม
อืม
มันก็นัวบ่ขวน
ฮ้อนคือกันเฮาก็
กินไว้แท้ แต่ซ่า สาวใส่บุบบุบบุบอยู่
ฮ้อนนะ เบิบ
อืมอืมอืมตัวก็ อืมตัวก็ลูกมา
ป้าเปื่อยขึ้นหันเด้อ
อืมตัวตัว มาแล้วมาแล้ว
ตอบเลยลูกลูกสาวตอบเลย
มาก่อนลูก
ผมไปห้างแล้วยาก
ตักอีกมาตักอีกก่อนเด้อ ตักอีกก่อนตักอีกก่อนพี่น้องเบิดแล้ว
กินหลายคนแซ่บ
บ่ได้กินแกงหน่อไม้เทิง
อืม กินเลยลูก
ไปกินดนแล้วเนาะ
กินกับเขา เพิ่นแกงบ่คือเฮาแกง
บ่คือกันเด้อ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
น้องชายบ่าวเก้านี่กับเพิ่นมาจะเฮ็ด YouTube พี่น้องเพิ่นก็หากระบวชมาพี่น้องเพิ่นหากระซิกพี่น้อง
ผักพริก
จานเสียงติ๊กไหม
เนาะ เพิ่นหากระซิกพี่น้องเป็นเสียง
นี่ค่ะแปดปีแล้วอย่างเงี้ย
สิบแปดปีก็ใช่เพิ่นเฮ็ดพี่น้อง
อืมไปตำ
ไว้ไม่ทำไป มันก็บ่ลงมากินมากูมั้ง
ทุกยุดตัวมันอ่อนมันเนาะ
ลูกต้องใจกล้าได้ผมเป็นที่ขี้อายได้
อายก็บ่ได้แล้ว YouTube
อีหล่าอีหล่าหาทางเขามาเนี่ย
อืมมาลูกอ่ะสบายดีปะลูก ไว้
บายดีนะ
อ่า
อยู่สบายดีบัดเลี้ยวหน้าไปทางนั้น
แม่มากล้องอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแม่ช่วยผมนะ
โอ้พี่หลายคนแซ่บหลายคัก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 พี่น้องอ่ะ ให้พี่น้องมากินน้ำเด้พี่น้องเนาะ
เห็นอยู่บ่ถ้วยหน่อไม้กะ
เห็นอยู่ ทางจบไปเยอะ
หัวคิวบัง
คนนอกอ่ะ
เห็นน่ะเห็นคักอยู่
ถ้าเป็นถ้วยแกงน้ำมันชัดเจนขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
ทำกล้องไว้เนาะ ทำกล้องนี้ จับกล้องให้
เห็นคือกันพอแต่มันไกลคือกัน พอเท่ากับคักมัน
เอาละ ไปกินน้ำมาลูก ไปไปไปอิ่มแล้วไป
อืมอืม
โอ้อยากมืดๆแน่พี่น้อยย้อนแสง
มันบ่แม่นมืดแบบมันบดนะแดดบัดบดบัดแดด
ย้อนแสง
อืมเป็นคักแล้วบัด
ลงนั่งลูกลงนั่ง
อืมห่อนเลยเนาะ
ฮ้อนฮ้อนเอาฝนตกไหม
เอาเฮ็ดออก
ช่วงนี้หน้าเฮ็ดออกได้พี่น้อยช่วงนี้ก็ได้
โอ้ยเป็นหวัดเป็นไอ
ไปพี่น้องเอ้ย ต้องได้กินน้ำไปน้ำ
น้องชายพี่น้องเลยน้องชายสาวลื่นนี่นะยังโสดประจอง
น้องชายชาวเรื่องก็มีแต่ผู้หล่อๆได้พี่น้องเอ้ย
รอเกินไป <laughs> รอเกินนะมันเป็นรอแท้แล้ว
อิ่มเลยบ่
น้ำน้ำ จบบุ ไม่กินลูกกิน
พักแวนคันหมุงมันงามคือแต่เก่านะเนาะ
แม่น
มันจะเขียวคักๆเลย
น้ำหน้าเพื่อจังไร
มันหาก็เกิดคนเนาะ
ลกก็ง่ายนะแบบคือเราไปเอา
พักหาเกิดนี่ก็เลย
เลิกเอาเลิกเอาเลิก
อันนี้ลกขาดพุดนะ
อาบแล้วลูก
หารถ
อาบแล้ว
น้ำผักอยู่หมอยัง
ถ้าของไปมาไว้เพียง
จะอมนะ
อืม คักคักคักเนาะ นี่เฮ็ดยังนี่นะ อืม
เห็ดดิน
เฮ็ดดินพี่น้องเลย มาเฉลิมกิน
เอาไป
เอา คุณเจ้าอยากตัวนี้
กินน้ำบุกกินน้ำเราไปกินน้ำไป
นะน้ำระเบ้า
มามามาเอานั่งลงนั่งลงนี่นั่งลงนี่
นี่เฮ็ดหูหนูพี่น้องอ่อนๆ
เอาจอกแนวหลังเลย
เจ้าเห็นไหม
พ่อตัวเราเดียวอยากว่าอยู่ตัวกินน้ำ เราเดียวมันนะ
ไปก็เอาน้ำเคียงข้าง
มันห่อนมันเพชรเนาะไปกินน้ำไปแล้ว
แล้วกันกินแล้วเลี้ยวบังกัน
กินอะไรก็กิน
มันจะกินอย่างนั้น
อันได้เฮ็ดหูหนูถ้าได้หลายๆนะมันก็สิก้อยพี่น้องได้เบิ่งอยู่พี่น้อง
ก็เฮ็ดบ่
ก้อยเฮ็ดหูหนูพี่น้องแซ่บ
เฮ็ดนี่บ่
แม่น
ต้น
อืม
โอ้ยดิ
หักได้เนาะ
แม่นแม่น ก้อยต้องมีอ่า หมักเขือน้ำแน่พี่น้องมีต้องมีหมักเขือแล้วก็มีอ่าหมักแตงน้อยน้ำแน่เข้ากัดเข้ากันโอ้ยเข้าท่าเลยพี่น้อง
กินหน่อย เด้อเบิ่งเด้อ ยกพักก่อนบัด ยังช้ายัง
อืมผักพาก็เต็มบ่
เพราะว่าอาจจะเคยกิน
อืม ว่าเนี่ย
ของบดตัดเคยเอาใส่ลูก
เป็นสุด
ลองมาเฮ็ดนะเอาเด้อเฮ็ดดินเอาเด้อ
เอามา บ่มักเอา
บอกว่า มาทางนี้จัดนะ
โอ้ยเป็นหวัดเป็นไอพี่น้อง
น้องฟองแซ่บ
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
เฮ็ดดินพี่น้องเอ้ย
บ่คมบ่
บ่คม
มันให้ชม เออ
ช่วงฝนตกนี่ก็เฮ็ดออกหลายพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดวายจะคมเนาะเฮ็ดวาย
อืม ครับครับ
นั่งดินั่งดิ เออบ่มักก็บ่กินนั่งดิ
ว่าบ่มักเพิ่นก็บ่มักนำนี่นะ
มักก็มักน้ำ
ลูกละ
แซ่บๆน้องเอ้ย
มากินไหมลูกละ
บอกว่าต้องสายรูดพักพี่น้อย
เอาบ่มันอันนั้นบัดมันยากนะ
บ่ไปกินน้ำมูเนาะ
อืม
อืม เอาแล้วบัดแบตโทรศัพท์เบิด มันหาลายแอบได้บัด หมูต่อยหน่อยนึงก็ให้ได้บัด
มันบ่ตีนะเนาะ
บ่เป็นหยังคันบ่กวน
เดี๋ยวบ่กวนมากี่กวนมาแอบหมู่เนาะ
ตัวเองมากวนมากวนติ
เอาเล็กน้อย กูหลาโมงนะแอบแน่พี่น้องเลย
ยามหมูกินยามหมูกินข้าวก็บ่กิน
เฮ้ยล่ะ
หมูกินยาแล้วแบบว่ายา
เบิ้ง ขี่ฮื้อเบิ้ง
เอานอกอีกจ้าพักอันนี้
ออกนอกกระตกเลย
ยกออกเลย เออ
โอเค
ยกแล้วยกเบิดมือคนละได้อ่ะ
พูดตกใส่เป็นกกเด้อบัด
เออยกออกเบิ่งว่า
สุดยอดมันเลยมีแต่พักพี่น้องเลย
แซ่บเข้าอยู่เนาะ
มัน อืม มึงรู้ ผักมันเป็นอะไรวะ เราเบิ่ง
อยู่บ่มักบ่มักจะไปลองนะ
<laughs>
นี่มันลูกล่ะ
ทางเก้าบ่ได้เนาะ
อืม
อิ่มแล้วบ่
เพิ่นว่าคิวแฮะ
เอาว่าอยากแกงหน่อไม้
แต่สีคิ้วๆหน่อยนึงแต่ว่าเวลายำลงมันจะแซ่บ
แล้วแต่ผู้มักบ่ลองกับบ่ฮู้ดอกพี่น้อง อืม
เอาบ่
<laughs> เนาะโอ้นั่นแหละ
ได้พักคุณเสือพี่น้อง
อย่าดื้อลงละ เอามาอีก
หลายๆนาที
อืมสมัคร
กล้องแจ้งครับ
มันยังออกทางดังแล้วนะเนาะ
แม่น
จวดเลยได้ <laughs> มันใส่คำใหญ่ๆด้วยจ้ะ
มันถึงลาย
มาต่อโดยผักแว่นพี่น้อง อืม
เป็นอิ่มแล้วบ่
มันน่าไปให้ไปหน้าจังอัดบรรยากาศ
อยู่ให้อยู่หน้าเลยพี่น้องก็จังไง
แม่น มื้ออื่นพ่อพบพ่อกันอยู่นะพี่น้องมื้ออื่นบอกว่าสิออกไปบรรยากาศอยู่ให้อยู่นะ
หาการกบการเขียนได้บ้าง
โดย
ต่อไปก็สิมีแต่อัดคลิปอยู่หน้าเลยพี่น้องเลย ว่าปีนี้บ่เก้าจะไปเห็นหน้าเนาะ บ่เก้าเห็นหน้าน้ำน้อง
แม่น
หน้าผู้เฒ่าไม่เฒ่าอย่างเงี้ย
เฮ็ดพร้อมกับน้องชายพี่น้องเอ้ย สองชาย
แต่ละมื้อก็สิอัดคลิปดำให้ดำหน้าแล้วบ่ะ
เราเมื่อจะได้ไปปะไม่เท่าแล้วพี่น้อง <laughs> ปล่อยไม่เท่าไปอยู่เรือนผู้เดียว
พอดีแล้วไปกินข้าว
<laughs>
อยู่กับพ่อเท้าอยู่คนเดียว
<laughs> ไม่ยัง
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะกาทางว่าก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กาสำหรับคลิปนี้ทางว่าก็จะได้ล่ำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพ่อกันระวังคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ กาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางว่าเก้าคลิปต่อๆไปในเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าทางว่าก็ว่าผิดพลาดประการใดทางว่าก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยนำพี่น้องเบิดกันสุคู่สู่คนเบิดกันสมองสุบอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็จงขอขอบคุญและขอบพระคุณทั้ง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ได้เข้ามาเบิ่งรับชมแต่ต้นและจนจบและบ่ข้ามหมดโฆษณาให้ทางบ่าวเก้าแน่พอได้มีได้ใช้รายจ่ายในครอบในครัวพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็ก่อนลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปสุดท้ายนี้ก็ทางบ่าวเก้าขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องสบายดีเพชรแน่ตอนนี้ก็ได้